และนี่คือแบงค์ก็คาออเดอร์เดอะคอมในปีที่สี่นะฮะ อ่ะสาวๆตัวไหนเขาบอกไม่ได้ตั้งใจจะมีชู้นะครับแต่ความสวยที่มีอยู่ในบัตรบังคับนะครับ ไหวหรือเปล่าแม่เอ้ย ยาวไปยาวไป เราไหวหรือเปล่าเบเบ้ อันดับสามสะบัดมาแล้ว เราไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่าเนี่ย ดีเจไม่ไหวแล้วครับเมาโคโยตี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศสดๆครับฉลองครบรอบสี่ปีแบงค์ก็คาออเดอร์ดอทคอมครับ แล้วในที่ผ่านไปได้เลยครับคนที่ขอขอบคุณกันด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังสปอนเซอร์ทุกทีมงานเลยนะ ทั้งสปอนเซอร์ในงานแล้วก็ทั้งสปอนเซอร์หน้าเว็บไซต์นะครับ